วันนี้พามาที่สำนักสงฆ์ครองธรรม อยู่ที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะ นี่คือศาลาสวยมาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะว่าเป็นยังไง อันนี้ทาง เราจอดรถข้างล่าง จะพาไปดูพาไปดู ตามมาตามมา นี่ เป็นธรรมชาติมาก ศาลาสะอาดมากมาก
เดี๋ยวจะพาแม่ไป เดี๋ยวต้อง ชวนล่วงหน้าไว้ อ้วนเนี่ยดูมะละกอสิยางสวยเหมือนนมยางเลยแม่มะละกอพันนมยาง
สำนักสงฆ์ทรงธรรม
เขาแม่ขึ้นเขา ขึ้นเขานู่นตรงเป็นที่ปฏิบัติธรรมที่นี่
ทางขึ้นเขา พาไปดูบรรยากาศ แอบ แอบหอมแอบหอม เห็นเขาว่าห้องน้ำตรงนี้เป็นธรรมชาติมากเป็นตอไม้ หาก่อนมีตรงไหนอ่ะ อันนี้จะเป็นกุฏิกุฏิ ตรงไหนอ่ะ เอาเซิร์ฟเซิร์ฟแค่ตรงนี้ก่อนนะ เป็นวัดป่าจริงๆมีศาลาอีกฝั่งนึงกลับแล้ว มีการต่อน้ำประปาแล้วก็ตอนเข้ามาจะเห็นที่โซลาร์เซลล์ เข้ามาลึกอยู่นะ แต่ชอบศาลา <laughs> ศาลา